ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มี ต้นประกายดาวมา อีก หนึ่งกระถางครับ ก็ที่พร้อมที่จะ ทำการแยกหน่อเนาะ การที่เราแยกหน่อนะครับ ก็คือ เมื่อเรายกยอดไปแล้วเนี่ย แล้วเราแยกหน่อเนี่ยครับ ก็คือ หน่อใหม่เขา ก็จะสามารถ แทงขึ้นมาได้นะ ถ้าสมมุติเรายังปล่อยหน่อที่แบบ เขาใหญ่อย่างนี้อยู่ หน่อเล็กๆที่อยู่ในดินเนี่ย เขาก็จะไม่แทงหน่อแทงยอดขึ้นมานะ ประกายดาวชุดนี้ก็มีลักษณะกลายเหมือนกันนะ ทั้งสองยอดเลยก็ถือว่า เลี้ยงลืมไปแล้วอะ เนี่ยฮะ นี่ก็เป็นยอดประกายดาวกลายเหมือนกัน ตาหน่อก็ค่อนข้างสวยนะ ก็ มีหลายใบแล้วครับ ก็จะต้องเป็นแม่ชุดต่อๆไปเนาะนี่ อย่างคำว่ากลายนะฮะ ก็คือ ก็จะมีพี่ๆถามมาว่า ทำไมเขาถึงเล่นกันค่อนข้างมีราคาสูงก็คือ ลักษณะใบอะเขาต่างออกไปครับ จากใบที่แบบ ประกายดาว เป็นลักษณะประมาณนี้เห็นไหม อย่างเงี้ยถือว่าสวยแล้วนะ ในความคิดผมก็คือสวยมากแล้ว ส่วนมาเป็นแบบ ถ้าแบบออกมาเป็นลักษณะนี้ก็คือ มีด่างในเนื้ออีกหนึ่งชั้น อย่างต้นนี้ก็คือเขามีหลายลักษณะ อย่างนี้ก็คือกลายเนี่ย ถ้ายิ่งกลายมากๆก็คือใบเขาจะเปลี่ยนรูปมาเป็นแบบนี้ นะใบเขาจะเปลี่ยนรูปเนี่ย เวลาเขาด่างจัดๆเนี่ยครับ อย่างเงี้ยใบเขาจะเปลี่ยนรูปนะครับ อย่างเงี้ย ก็ถือว่ามีความแปลกและก็หายากขึ้นมาอีกหนึ่งขั้นนะ โอเคเดี๋ยว ไม่รีรอครับ เราก็จะมายกสองหน่อนี้นะนี่ ก็จะพยายามถ่ายให้พี่ๆและเพื่อนๆเห็นให้ได้มากที่สุดเนาะ ว่ามุมเฉือนเนี่ยประมาณไหนอะไรประมาณไหนเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวผมตั้งกล้องก่อนครับ
โอเคครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ ก่อนอื่นเราก็ รื้อโคนต้นนะครับ ให้เห็นมากที่สุดนะ รื้อให้ได้มากที่สุดครับ นี่ฮะ เพราะว่าเราก็พยายามตัดชิดกับโคนแม่นะ นี่ผมก็ใช้มีดคัตเตอร์เนี่ยนะ ในการคุ้ยเขี่ย โอเคผมเริ่มจากหน่อนี้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็ กดมีดเข้าไปชิดๆโคนแม่ครับ ค่อยๆเฉือนเนาะ เพราะมีดเราก็ค่อนข้างคมนะเพราะมีดอันนี้เอาใหม่อยู่ ถ้าพี่ท่านไหนสะดวกที่จะรื้อกระถางขึ้นมาก็ดีครับ ก็ไม่ผิดในการรื้อขึ้นมาก็ไม่ผิดครับ แต่ผมก็ไม่ได้อยากจะถึงกับรื้อเลยก็เราก็ใช้วิธีเดิม ที่เคยแนะนำเพื่อนๆไปนะ เฉือนเข้าไปลึกๆเฉือนเข้าไป ไม่ต้องไปกลัวเขาเนาะ คือถ้าเขาจะโดนยังไงก็ต้องตามนั้นน่ะ นี่เฉือนไปปั๊บ น่าจะเหลือฝั่งนี้สักหน่อย ชึบ ส่วนใหญ่ที่ผมไว้ตาแก่เพราะว่าก็เรื่องของความสมบูรณ์นะส่วนหนึ่งด้วยนะ เราก็จะได้ไม่ต้องนั่งอนุบาลไซส์เล็กๆนะ นี่เราก็ค่อยๆโยกน้องขึ้นมา แล้วก็เขย่าเขย่าเขย่านี่ นี่ครับ แหมสวยงามเนาะ นะ แผลที่เราเฉือนลงไปครับก็สวยงามนะโอเค
ต่อไปมุมนี้ก็ รื้อเง่าให้มันให้ชิดเง่ามากที่สุด แล้วก็ ตัดชิดโคนแม่เนาะ หลุดแล้วครับ แล้วก็โยกเบาๆเพราะว่าเขามีรากแล้วเนาะ เราก็โยกเบาๆนี่ครับ เยอะมากเลย รากขาดนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรอาจจะเป็น มีรากของหน่อใหม่ด้วย กบเหมือนเดิม นี่ครับ สวยงามเนาะพอได้นะ โอเคเดี๋ยวผมก็ไปปลูกต่อครับ หน่อก็ ป้ายปูนปิดแผลเหมือนเดิมครับ ส่วนต้นแม่เราพอดีแผลเขามองไม่เห็นแล้ว พอดีผมกบดินไปแล้วครับ ก็ไม่เป็นไร นี่ก็ป้ายปูนปิดแผลไว้เหมือนเดิมก็ ทิ้งไว้สักครู่นะฮะก็ ทำการปลูกแล้วก็เข้าตู้อบได้เลย นี่ครับ เดี๋ยวรอทิ้งแผลสักแห้งให้ปูนแห้งแป๊บหนึ่งครับ ครับขั้นตอนการปลูกเนาะ ผมก็ใช้กากมะพร้าวสับเป็นตัวอนุบาลเหมือนเดิมนะครับ ถ้าพี่ๆท่านไหนมีดินใบก้ามปู มีดินใบก้ามปูหรือว่ามีดินหินภูเขาไฟผสมอะไรเงี้ยสามารถใช้ได้หมดเหมือนกัน ส่วนตัวผมใช้อนุบาลก่อนนะแล้วเดี๋ยว เขาจะรากระบบรากเดินดีๆแล้วเดี๋ยวผมก็ค่อยมาใส่พวกเป็นดินใบก้ามปูนะครับ อันนี้เราก็เอาน้องวางลงไปได้เลยครับ ก็ไม่ต้องยัดเขา จนรากเขาหักหมดนะ เราก็แค่ใส่เขาแบบพอดีหลวมๆ ใส่แบบพอดีพอดีหลวมๆครับ แล้วก็ใส่กากมะพร้าวสับโรยรอบๆครับ โรยรอบๆได้เลย ไม่ต้องแน่นมากเอาพอแค่พยุงต้นนะเพราะเดี๋ยว เราแค่รอเรียกรากเขามาเฉยๆ พี่ๆท่านไหนจะใช้เป็น น้ำยาเร่งรากราดหรือว่าใช้น้ำยาฆ่าเชื้อราราดก็แล้วแต่ความสะดวกได้เลยนะ แต่ส่วนผมก็ไม่ได้ใช้นะ เพราะว่า ก็ที่เท่าที่ผ่านมาก็ยังไม่ประสบกับเรื่องของเชื้อราลุมเท่าไหร่นะ ก็ใช้กากมะพร้าวสับรองก้นกระถางเหมือนเดิม แล้วก็เอาน้องวางลงไปได้เลย จัดรากก็ตามให้มันตามรอบๆกระถางเอาง่ายๆครับไม่ได้ยากเกิน แล้วก็ใช้กากมะพร้าวสับโรยรอบๆครับ เท่านี้เสร็จแล้วครับ อาจจะเรียกว่า คลิปนี้อาจจะเคยทำมาแล้วนะแต่ก็เป็นการโปรโมทของตัวหน่อของ ด้วย โอเคครับ เสร็จแล้วครับ ก็คือพยายามให้ต้นเขาตั้งได้แค่นี้ครับ ปุ๋ยยังไม่ต้องใส่นะครับ เรื่องปุ๋ยนี่ยังไม่ต้องใส่เลยเพราะว่า น้องเขายังไม่ต้องการปุ๋ยนะครับ ส่วนตัวผมยังไม่ใส่ในขั้นตอนนี้นะ ให้ระบบรากเขาเดินเดินดีก่อน แล้วก็ค่อยใส่ปุ๋ยรอบๆ โอเคครับ วันนี้ผมก็ ฝากประกายดาวสวยๆไว้2หน่อ พี่ๆท่านไหนสนใจหรือสอบถามเข้ามาได้นะครับ มีอะไรมีวิธีการตอนหรือมีวิธีการเลี้ยงดูยังไงที่มีข้อสงสัยสอบถามเข้ามาได้ครับ วันนี้ผมก็ฝากน้องประกายดาวไว้เท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ครับ สวัสดีครับ